ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวารสารพร้อมเข้าเล่มนะครับแบบนี้เลยนะครับของ338รับสร้างบ้าน วันนี้เราผลิตไปทั้งหมดนะครับ300 ชุดนะครับใช้เวลา 2-3 วันสำหรับส่วนปกนะก็เป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ190 แกรมนะครับส่วนด้านในนะครับจะเป็นกระดาษอาร์ตมัน130 แกรมนะครับลูกค้าไม่อยากได้หนามากเพราะว่าเวลาเราใช้หนาๆนะครับเวลาเราพับนะครับเหมือนมุงหลังคาเวลาเราเย็บฮะตัวเนี้ยมันก็จะทำให้แตกได้นะครับตัวเนี้ยคือก็โอเคสุดนะครับที่มันสามารถพับได้นะครับสำหรับที่เราทำนะครับก็เป็น338รับสร้างบ้าน ปกนอกนะครับ190 แกรมนะครับด้านในก็จะเป็น130 แกรมนะครับพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ production คุณภาพนะครับระดับโรงพิมพ์นะครับ Fuji Xerox PalmLink นะครับ C9065 อีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้คุณภาพงานพิมพ์สีสวยสดนะครับ ตามไฟล์ที่ลูกค้าส่งมาเลยนะครับตัวนี้เป็นรับสร้างบ้านนะครับ อันนี้ลูกค้าไปออกบูธนะครับที่เซ็นทรัลอุบลนะครับก็มาสั่งเรานะครับ แล้วก็ผลิต ได้เลยนะครับภายใน 2-3 วันนะครับลูกค้าที่ต้องการงานด่วนนะครับงานเร่งนะครับที่อื่นไม่ทำให้นะครับเราทำให้ได้นะครับประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วก็ลูกค้ามีทำใบปลิวไปด้วยนะครับอีก500 แผ่นสำหรับงานนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ338รับสร้างบ้านด้วยนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้ร้านเราได้ให้บริการด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเป็นวารสารแบบนี้นะครับว่าจะเป็นใบปลิวแผ่นพับนะครับ วารสารเข้าเล่มแบบนี้นะครับก็สนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์นะครับหรือว่า ID Line ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ